สามสี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงสุกัลยาวงแก้ว ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านไผ่หนองแคน อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ข้อมูลสถานศึกษาโดยทั่วไป โรงเรียนบ้านไผ่หนองแคน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 180 คน ค่ะสำหรับที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดทำคลิปการสอน การจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านไผ่หนองแคนทำให้โรงเรียนบ้านไผ่หนองแคน มีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน จากรูปแบบปกติคือ onsite มาเป็นการจัดการเรียนการสอนใน 2 รูปแบบดังนี้ 1. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand 2. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เป็นหลัก ซึ่งเกิดปัญหาก็คือ นักเรียนขาดความพร้อมในด้านเครื่องมือสื่อสาร และด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่พร้อมใช้งาน เมื่อได้มีการ PLC ร่วมกับท่านผู้บริหาร และคณะครูในโรงเรียน จึงได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน พบว่า นักเรียนขาดความสนใจในการเรียน ขาดความกระตือรือร้น ขาดความรับผิดชอบ และคิดว่าวิชาที่เป็นวิชาหลัก เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เป็นวิชาที่ยาก ทำให้นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ จากสภาพปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น ดิฉันจึงคิดที่จะพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับการจัดกิจกรรมในรูปแบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน ให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ซึ่งมีขั้นตอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องลมบกลมทะเล ใช้รูปแบบการสอนผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ มี 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ ครูใช้คำถามกระตุ้นความสนใจของนักเรียน ทบทวนประสบการณ์เดิม เชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหาใหม่ ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ครูแบ่งกลุ่มนักเรียน กลุ่มละ 5-6 คน โดยค่าระดับความสามารถ ให้แต่ละกลุ่มทำการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตและหนังสือเรียน สร้างแบบจำลองการเกิดลมบกลมทะเล ในระหว่างการทำกิจกรรม ครูคอยให้คำแนะนำเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานของตนเองหน้าชั้นเรียน จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรม โดยครูให้นักเรียนทำกิจกรรมนำเสนอเสร็จแล้ว ในเนื้อหานี้ครูจะเน้นให้นักเรียนเข้าใจว่า ลมบกลมทะเล เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ เหนือพื้นดินและพื้นน้ำทะเล โดยลมทะเลจะเกิดตอนกลางวัน คือพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง ลมบกเกิดตอนกลางคืน คือพัดจากฝั่งออกสู่ทะเล ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะช่วยกันสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วออกแบบประดิษฐ์เครื่องมือในการตรวจสอบทิศทางลม จากนั้นแต่ละกลุ่มเลือกตัวแทนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ 5 ขั้นประเมินผล ครูและนักเรียนร่วมกันประเมินผลการจัดกิจกรรมกลุ่ม ว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคใดบ้าง และมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้าง จากนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประโยชน์ที่ได้รับจากการทำกิจกรรม นอกจากนี้ก่อนที่จะจบคาบเรียน ครูยังมอบหมายให้นักเรียน เขียนแผนผังความคิด สรุปองค์ความรู้เรื่องลมบกลมทะเล แล้วให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้าน แล้วนำมาส่งครูในคาบเรียนถัดไป ค่ะ จากการทำกิจกรรมพบว่านักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง สังเกตจากนักเรียนสามารถสร้างแบบจำลองการเกิดลมบกลมทะเลได้ สามารถประดิษฐ์เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบทิศทางลม หรือว่าศรลม นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถบอกได้ว่า หลังจากทำกิจกรรมแล้ว นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปแรงบันดาลใจเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ